ราคานี้อาจจะไม่พอนะครับโอ้โหบาเยิร์นพร้อมทุ่มระดับ 70 ล้านยูโรครับกระชากตัวโรนัลด์ อาเราโคของบาร์เซโลนา อันนี้เป็นรายงานจากสกายเยอรมนีครับประโคมเขาว่าบาเยิร์นมิวนิกพร้อมทุ่มเงินประมาณ 70 ล้านยูโรขอซื้อโรนัลด์ อาเราโคปราการหลังของบาร์เซโลนา แม้ว่าจะเซ็นสัญญากับคิมมินแจมาจากนาโปลีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่บาเยิร์นก็พร้อมดึงเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเพิ่มในเดือนมกราคมนี้อีกนะครับ โทมัส ทูเคิลครับอยากได้อาราโคเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งและมีข่าวว่าพวกเขาพร้อมทุ่มเงินราวๆ 70 ล้านยูโรในครั้งนี้ด้วย นักข่าวอย่างฟอเรน แพทเทนเบิร์กครับนักข่าวคนดังบอกว่า ข่าวของอาราโคเราเข้าใจดีว่าไม่มีค่าฉีกสัญญาระดับ 80-100 ล้านยูโรซึ่งได้รับการยืนยันจากบาร์เซโลนาระหว่างการต่อสัญญาทางบาเยิร์นตกเป็นข่าวว่าพร้อมจ่ายเงินมากกว่า 70 ล้านยูโรเพื่อเขาในตอนนี้ ได้รับการบอกกล่าวว่าแม้แต่เงิน 80 ล้านยูโรอาจจะไม่เพียงพอในตลาดครั้งนี้ด้วยซ้ำไป ทูเคิลกับฟรอยด์มุ่งมั่นที่อยากจะได้ตัวอาราโคและรู้สึกเป็นการภายในว่าศักยภาพของเขาในตลาดต่อแง่มุมด้านเกมรับนั้นถูกนำไปเปรียบเทียบกับด้านเกมรุกของแฮร์รี่เคนอันนี้คือสิ่งที่นักข่าวอย่างฟอเรียนแพทเทนเบิร์กได้พูดไว้ครับบอกว่าบางที 70 ล้านยูโรของบาเยิร์นอาจจะไม่เพียงพอก็ได้หากว่าอยากได้ตัวโรนัลด์ อาราโคของบาร์เซโลนานะครับ นั่นแหละครับ เงินนะครับมันต้องมาดูกันนะว่าสุดท้ายจะไปไกลได้ถึงไหนสำหรับดีลนี้ครับที่บาเยิร์นอยากจะได้โรนัลด์ อาราโค ทุกคนแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะรายนี้เหมาะกับบาเยิร์นหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม